Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า COC ไม่ได้เป็นเพียงแค่สกูตเตอร์คันหนึ่งเท่านั้น แต่มันคือการประกาศตัวตนอย่างกล้าหาญขององค์การออกแบบ พลังและสมรรถนะที่ล้ำสมัย ซึ่งได้ยกระดับความหมายของสกูตเตอร์สปอร์ตยุคใหม่อย่างแท้จริง เมื่อแรกเห็นสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือสไตล์อันดุดัน ตัวถังที่คมชัดลวดลายที่โฉบเฉี่ยว และด้านหน้าที่แข็งแกร่งราวกับรถแข่งมากกว่าจะเป็นสกูตเตอร์ธรรมดายามาฮ่าสร้างสรรค์ Aerox รุ่นนี้เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ต้องการแค่การเดินทาง แต่ต้องการความตื่นเต้นความทันสมัยและเทคโนโลยีรวมไว้ในคันเดียว ตั้งแต่ด้านหน้า Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า COC โดดเด่นด้วยไฟหน้าคู่เลดดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟหรี่ที่คล้ายสายตาของนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อ ตัวถังออกแบบให้มีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดี ลดแรงต้านลมเพิ่มความเสถียรขณะเดียวกันก็สร้างบุคลิกที่มั่นใจและสง่างาม และสมรรถนะนั้นรองรับภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งนี้อย่างแท้จริง เพราะยามาฮ่าวางเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แบบหัวฉีดระบายความร้อนด้วยน้ำที่ยกมาจากตำนานอย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า วี วี เอ เครื่องยนต์ที่เป็นที่ยอมรับเรื่องพลัง ความทนทานและความแรง เมื่อบิดคันเร่งคุณจะสัมผัสถึงการตอบสนองที่รวดเร็ว ลื่นไหลและเร้าใจระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ช่วยให้ไม่ว่าจะใช้ความเร็วต่ำในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือวิ่งบนทางโล่งด้วยความเร็วสูง เครื่องยนต์ยังให้กำลังอย่างต่อเนื่องและหนักแน่น ด้วยแรงม้าประมาณ สิบห้า แรงม้าน้ำหนักรถที่เบาและการออกแบบที่เน้นสปอร์ต ทำให้ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า COC เร่งได้ทันใจและสร้างความรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ขับขี่ หลายคนบอกว่ารถคันนี้ทำให้แม้การเดินทางประจำวันก็น่าตื่นเต้นเสมอ แม้จะเป็นรถที่มีบุคลิกสปอร์ตแต่ความสบายก็ไม่ได้ถูกละเลยตำแหน่งการนั่งออกแบบมาอย่างพอดี เบาะกว้างรองรับผู้ขี่และผู้ซ้อนได้อย่างดี พื้นวางเท้าอาจไม่แบนเรียบเหมือนสกูตเตอร์ทั่วไป เพราะมีท่อกลางที่พาดผ่านแต่นั่นคือการออกแบบเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและช่วยเรื่องการกระจายน้ำหนัก ซึ่งมีผลให้เข้าโค้งมั่นใจและมีเสถียรภาพมากขึ้น ระบบกันสะเทือนเป็นแบบโช้คอัพเทเลสโคปิกด้านหน้าและโช้คคู่ด้านหลัง ปรับจูนให้มีทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแรง เหมาะทั้งการขับในเมืองที่ถนนขรุขระ และการขับแบบสปอร์ตที่ต้องการความมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง ยางขนาด สิบสี่ นิ้วที่กว้าง และเกาะถนนช่วยเพิ่มความปลอดภัย เบรกหน้าดิสเบรกหลังดรัมตอบสนองได้ฉับไว และในรุ่นสูงยังติดตั้ง เอ บี เอส เพื่อเพิ่มความมั่นใจ เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญของ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า COC หน้าจอเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี เต็มระบบแสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลืองและยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha Y-Connect เพื่อดูข้อมูลการแจ้งเตือนสายโทรเข้า ข้อความระยะทางล่าสุดที่จอดไว้ไปจนถึงคำแนะนำการบำรุงรักษาทำให้สกูตเตอร์คันนี้ไม่เพียงล้ำสมัย แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจที่ฉลาดสำหรับผู้ขับขี่ยุคใหม่ พื้นที่เก็บของใต้เบาะกว้างถึง ยี่สิบสี่จุดห้า ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้อย่างสบาย รวมถึงสิ่งของจำเป็นอื่นๆ ถังน้ำมันขนาด ห้าจุดห้า ลิตรแม้จะไม่ใหญ่แต่ด้วยความประหยัดของเครื่องยนต์ทำให้ขับได้ไกลพอสมควรก่อนเติมใหม่ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่แรงขนาดนี้ ดีไซน์คือสิ่งที่ทำให้ Aerox แตกต่างออกไปทุกมุมมองสะท้อนความเร็วแม้ในเวลาที่รถจอดนิ่งอยู่เส้นสายคมชัดกราฟิกสปอร์ตและชิ้นส่วนตัวถังที่ออกแบบอย่างมีหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้รถคันนี้เหมือนหลุดมาจากสนามแข่ง สีสันที่มีให้เลือกก็หลากหลายทั้งน้ำเงินสปอร์ตดำดุดันหรือแดงสดใครที่ชอบแต่งรถ Aerox ก็เป็นเหมือนผืนผ้าใบเปล่าให้สร้างสรรค์ได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนท่อชุดช่วงล่าง หรือสติกเกอร์แต่งตัวถัง สิ่งที่ทำให้ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า COC พิเศษ คือการสร้างนิยามใหม่ให้กับสกูตเตอร์ แต่เดิมรถประเภทนี้ถูกมองว่าเป็นเพียงพาหนะใช้งานในชีวิตประจำวัน เน้นความสะดวกและความประหยัดยามาฮ่ากลับใส่เทคโนโลยีและจิตวิญญาณของรถสปอร์ตเข้าไป ทำให้ Aerox ไม่เพียงใช้งานได้จริงแต่ยังมอบความเร้าใจเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์สปอร์ต ในการเดินทางไกล Aerox ยังคงทำได้ดีเยี่ยมความเสถียรที่ความเร็วสูงและท่านั่งที่สบายทำให้หลายคนใช้มันเป็นพาหนะท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ เครื่องยนต์ยังคงลื่นไหลแม้ขับต่อเนื่องหลายชั่วโมง ตัวถังที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงลมทำให้ไม่เหนื่อยจนเกินไป นอกจากนี้ Aerox ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นด้านนวัตกรรมและสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี Blue Core ของ Yamaha ช่วยให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้มีประสิทธิภาพ ลดมลพิษและเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง โดยไม่ลดทอนสมรรถนะมันคือภาพของอนาคตการเดินทางในเมืองที่ทั้งแรง ล้ำสมัยฉลาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับเจ้าของรถ Aerox หลายคนบอกว่ามันไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมันสะท้อนตัวตนและสร้างความภูมิใจ ทุกครั้งที่บิดคันเร่งเสียงเครื่องยนต์และสายตาจากคนรอบข้างยืนยันว่านี่ไม่ใช่สกูตเตอร์ธรรมดา แต่คือความพิเศษที่ยากจะหาใครเหมือน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Aerox ยืนอยู่ในระดับที่ไม่เหมือนใคร เพราะมันรวมทั้งสมรรถนะดีไซน์และเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันขณะที่หลายแบรนด์มุ่งไปที่ความสบายหรือความประหยัดเพียงอย่างเดียวยามาฮ่ากลับสร้างสมดุลทำให้ Aerox เหมาะกับคนที่ต้องการความแตกต่าง คนที่อยากได้ทั้งความเท่และความแรงในเวลาเดียวกัน เมื่อถึงเวลากลางคืนไฟเลดของ Aerox ส่องสว่างโดดเด่นตัวถังสะท้อนแสงเมืองอย่างสง่างาม เครื่องยนต์ส่งเสียงอย่างมั่นใจ มันไม่ใช่แค่สกูตเตอร์แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอิสระความเร็วและนวัตกรรม Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า COC ได้ทำลายขีดจำกัดของความคาดหวัง มันพิสูจน์ให้เห็นว่าสกูตเตอร์สามารถทรงพลัง ล้ำสมัยและชาญฉลาดได้พร้อมกันมันคือสกูตเตอร์แห่งอนาคตที่ถูกสร้างมาเพื่อปัจจุบัน และเป็นที่รักของผู้ขับขี่ที่ต้องการมากกว่า สอง ล้อ แต่มองหาประสบการณ์ที่แท้จริง Aerox คือการผสมผสานมรดกจากรถแข่งของ Yamaha เข้ากับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน สำหรับคนที่ได้ลองแล้ว Aerox ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือไลฟ์สไตล์ทุกครั้งที่บิดคันเร่งมันเตือนให้คุณรู้ว่าทำไม Yamaha ถึงยังคงเป็นผู้นำในโลกของสองล้อ Aerox คือคำตอบของคนที่อยากได้รถที่แรง ฉลาดและมีสไตล์มันไม่เพียงพาคุณไปถึงที่หมายแต่มันทำให้ทุกเส้นทางเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม นี่แหละคือ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า COC สกูตเตอร์ที่สร้างความตื่นเต้นในทุกการเดินทาง